เรื่องของพุทธศาสนาเรา มีเรื่องของ กฎแห่งกรรมเป็นหลักใหญ่ แล้วก็ เป็นเรื่องมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง กฎแห่งกรรมนั้น คือธรรมดาคนเรา ก็จะมี ผลเกิดจากเหตุ หรือทำเหตุเพื่อเกิดผล เรื่องทำเหตุนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ สมควร พอดีพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป ไม่แรงไปไม่เบาไป ส่วนใหญ่มันก็มีอยู่สามตัว คือ รับกับให้ รับทานกับให้ทาน มีศีลธรรม หรือว่า ไร้ศีลธรรม มีภาวนา เจริญปัญญา หรือมีภาวนาสงบ ไม่ใช่ปัญญาเลย สิ่งเหล่านี้ ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละชีวิต แต่ละท่านบุคคล แต่ว่า เมื่อรู้กฎแห่งกรรมแล้ว วันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่ง ชาติหนึ่ง เราเอามากหรือให้มาก เราให้มากหรือเอามาก เอามากข้างหน้าก็เป็นหนี้เขา ถ้าให้หน้าก็เป็นเจ้าหนี้เขา วันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่ง ชาติหนึ่ง เราไม่ศีลธรรมมาก หรือผิดศีลไม่ธรรมมาก ถ้าศีลธรรมมากเมตตาดี คือความเราก็ดีตาม ถ้าไม่ทำไม่ดีถ้าไม่ดี คือความเราก็พลาดพลั้งเสียหายบ่อย เรื่องภาวนาเหมือนกัน ถ้า สงบ มันก็มีพลังใจ แต่ถ้าไม่เจริญปัญญาแล้ว ไม่เข้าใจเรื่องพระไตรลักษณ์ เข้าใจตามความคิด ไม่ได้ตามธรรมพุทธเจ้าสอน ฉะนั้น เมื่อเรา เป็นชาวพุทธแล้ว ภาวนามันมีเรื่อง สมถะ คือนั่งให้จิตสงบ พอทั้งวันแล้วเจริญปัญญา จนมีความรู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของ ตัวเราว่า มันหันมากหรือโลภมาก โกรธมากหรือ เมตตามาก ศีลธรรมมาก หรือศีลธรรมย่อหย่อน ภาวนามาก มีปัญญามากหรือน้อย อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ผู้นำแสดงไว้แล้ว เพราะหน้าที่เราที่จะนั่งภาวนาพิจารณาว่า วันเกินลงไปลงไป วันนี้เราทำอะไรอยู่ ถ้าทำ ดีมาก มองหน้าก็มีหวังสูงขึ้นสูงขึ้น ทำดีน้อย การสูงขึ้นน้อยลง ถ้าทำชั่วมา เมื่อต่ำลงต่ำลง อันนั้น เรื่องพิณาวุธนั้น จึงต้องมี ความเชื่อกฎแห่งกรรม อย่าเพียงตัวเองว่า เรามีพื้นฐานยังไง ควรจะไม่รัดมัชฌิมาไง ถ้าฐานน้อยๆกินอยู่มาก มันก็ดังไปจนลงไป ฐานมากกินอยู่น้อย ก็ไม่จน เรียกว่า เป็นคนจน ถ้าใหญ่คนรวยมันไม่วันรวย เป็นคนรวยถ้าใหญ่คนจน ก็ไม่วันจน ทั้งกายและกายแล้วกัน ต้องดูแล ออกกำลังกายพอดีพอดี มันก็จะได้นาน ออกกำลังกายเกินกำลัง มันก็เลยทรุดโทรม ออกกำลังกายน่ะดีแต่ว่า ไม่มาที่มา ก็ น้อยไปก็ ไม่แข็งแรง มากไปก็ทรุดโทรม เราภาวนาเหมือนกัน เป็นจิตสงบแล้วก็เจริญปัญญา เจริญปัญญาแล้วรู้ว่าควรทำยังไง มันที่มา จะบอกว่าการได้ยินได้ฟังนั้น เรื่องการมันดีก็เกิดทวีปัญญา อาศัยธรรมะพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง นั้นด้วย พระมูลตินั้นไร และหมู่เราเหล่านั้น ก็จงเป็นพระปัจจัย มีส่วนช่วยทั้งหลายนั้น พ้นจากโรคโรคโรคภัย อันตรายนาประการ เพราะฉะนั้นประสบความสุขกำราญด้วย อายุวันนะสุขภระ ปริพานตัณหาบัต ปราณใดที่ได้ผลได้ดี โดยทุกท่านทุกท่านทุกคนเลย ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะยิโตทินังเวทานังอุปกปเต อิสิตังวติตังโรมหังอิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปัง ยันโตปนรโตยะถา มณิโชติรโต ยะถา เววะ ยันโนนะ มโร โภ วะนะ โรวะ เอ วะ ปัน โย โยเก เร อายุ อาวะ อานันเร เร นัน นังโม อา วะนะ อิโน ยะ อา รุ อามะ วัน กันเด โยอันโน โย อา เวทัญจาดามโร มาลารัมมะ อวะ นะ โอ นัง ตาเต อารัมมเวระมะ เร รายาโรวายาวะระเวระ เฮ นะ อามาเมนะ มะ เน เนนะ เร วะ อา อายาเวนะ อา อา ยัง อาปมาโนพุทโธ อามา อา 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 โอรา โย นะ สังกัตวามุตรัตนา
อุตมังวรัง ทีตันเทวา สานังพุทธเตเตนะโสตินา สันตุปาตวาสัพเพ
โลกา
อุปัสสเมสุเต
สัม
ตวา
ภะ
ตัง
อา
อุตตมังวรัง
อา
ริยพุทธัสสะ
อา
เตเตนะโสตินา สันตุปาตวาสัพเพ
อา
สเมสุเต
อา นาวา
ตัง
อา
อุตตมังวรัง
อานายะ
ปา
นายะ รา
เตเตนะโสตินา
นา
สันตุปาตวาสัพเพ
รา
อุปัสสเมสุเต
ภาวะตุตามะ
ขันตุสัพพเทวตา
อา
พุทธานุภาเวนะ สตาโสทิภวันตุเต
อา
วะตุสัพพมังคลัง
อา
ตุสัพพเทวตา
อา
สัพพธัมมานุภาเวนะ สตาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สตาโสทิภวันตุเต
สาธุ